ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ใช้เลยพี่ฝน
ใช่ ตอนนี้ใกล้เทศกาลแล้วด้วย
นั่นน่ะสิ จะมีตังค์ไปจัดบ้านในวันฮาโลวีนหรือเปล่านะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ก็ลองหางานพิเศษทำดิพี่เอก
หางานพิเศษทำอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ก็หาอยู่เนี่ย แต่ว่าไม่มีใครเปิดรับสมัครงานพิเศษในออนไลน์นี่เลยอ่ะ
อืมงั้นเราก็หางานแถวบ้านเราก็ได้
หางานแถวบ้านก็เหรอ
ใช่
ใครมาทิ้งขยะไว้ตรงนี้เต็มเลย เก็บก่อนดีกว่า
บ้าปุ๊กปิ๊ก นายกินแล้วไม่ทิ้งถังขยะหรือเปล่า
ระบบได้อัปเกรด คุณจะได้รับเงิน ฮะ
ปุ๊กปิ๊กโบ้ไปเก็บขยะหน้าบ้านเร็วเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเก็บเองนะ
ฮะ อะไรนะ
แปลกจัง เมื่อกี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้พี่ฝน
จะรู้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ อยู่ดีๆก็ได้ตังค์เฉยเลย
ได้ตังอะไร
งั้นเดี๋ยวลองเก็บดูอีกอันนะกัน
ได้ตังอะไร
ได้จริงด้วย
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
คือว่า
คือว่า
เอ่อ กล่องกระดาษข้างบนบนบ้านพี่ฝนอ่ะ ยังเก็บไว้อยู่เปล่า
กล่องกระดาษ อ๋อที่ซื้อของมาแล้วเก็บกล่องไว้ใช่ไหมยังอยู่
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่เอกขอได้ไหม
ทำไมอ่ะพี่ฝนจะเก็บไว้ขายสะสม
แต่ว่าพี่เอกสามารถหาเงินได้มากกว่านั้นนะ
จะหาเงินได้มากกว่านั้นไปรีไซเคิลเหรอ
ไม่ได้รีไซเคิล รู้สึกว่าพอพี่เอกเก็บขยะปุ๊บอะ พี่เอกจะได้ตังค์เลยอะ
ได้ตังอะไร
เขาบอกว่าระบบโอนเงินให้แล้วด้วย
ระบบโอนเงินให้อัตโนมัติหมายความว่าไง
แปลกมากๆเลย เดี๋ยวพี่เอกขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ
เจออะไรไหมอ่ะ
มีลังกระดาษที่เราเคยซื้อของมานี่ไงพี่ฝน
ใช่แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวพี่เอกจะลองเก็บลังกระดาษพวกนี้ดูแล้วกันนะ
อืมก็ได้นะ
ดูซิว่าจะได้ตังค์หรือเปล่า
ได้ไหมอ่ะได้ไหมตังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพับลังกระดาษให้เรียบร้อยก่อน คุณได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท
ฮะอะไรนะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้เสียงใคร
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าได้รับเงินน่ะ
ได้รับเงินอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ คุณได้รับเงิน หนึ่งพัน คุณได้รับเงิน หนึ่งพัน คุณได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท
โอ้โหแบบนี้ดีจังเลยมาระบบนี้พี่ฝนชอบมากเลย
จริงหรือเปล่าพี่เอกก็ชอบ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้พี่เอกมีตังค์รวมกันแล้ว หนึ่งหมื่น บาท
จริงเหรอ
ดีจังเลย
แบบนี้ไปเก็บขยะกันเถอะพวกเรา
ได้ทำประโยชน์ แถมได้ตังค์ไปในตัว
<laughs> ชีวิตจริงมีแบบนี้คงจะดี
ก็นั่นน่ะสิ เกิดอะไรขึ้นกันนะ
ดีจังเลย
ตามมาเร็วเข้าพี่ฝน
ไปไปไปพวกเราไปกันเถอะ
วันนี้พี่เอกจะเก็บขยะในเมือง แล้วก็เอาตังค์ทั้งหมดเนี่ย ไปซื้ออุปกรณ์มาแต่งบ้านวันฮาโลวีน
ดีจังเลย
นั่นไง มีขยะกองอยู่จริงๆด้วย
ใช่แบบนี้ชอบมากเลยขยะอย่างเยอะรีบเก็บเร็วเข้า
ไม่เคยดีใจมาก่อนเลยที่เห็นขยะกองอยู่บนพื้น
พวกพี่นายจะลงไปได้ยังอ่ะ
ฉันไม่ลง ฉันอยู่บนเนี้ยสบายอยู่แล้ว ว่าแต่ว่าเราจะเก็บขยะนี่ไปยังไงอ่ะ
ก็เก็บใส่ตะกร้าไปไง
จริงด้วย ถ้าเป็นขยะเล็กน้อยก็เก็บใส่ตะกร้า
ใช่แล้วเราก็จะมีกระเป๋าเบ้อปุ๊กปิ๊กไปเอากระเป๋าในบ้านมาเร็ว
บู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 
เราจะเก็บของใส่กระเป๋าเราไป
เอาละ ได้รับเงินมาต้องหกเจ็ดพันนะพี่ฝน
สุดยอดไปเลย
ดีจังเลยนะระบบนี้ ไป เราจะขี่จักรยานไปเก็บขยะต่อดีกว่า
ใช่
มาแล้วเข้าโบ จะต้องเป็นที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยมีเยอะ
ว้าวขยะอย่างเยอะแต่แบบว่าทิ้งขยะเกลื่อนบ้านเมืองแบบนี้ไม่ดีนะพวกเรา
จริงด้วย เป็นขยะรีไซเคิลไง แต่ถ้าเป็นขยะที่รีไซเคิลไม่ได้รู้สึกว่าจะเก็บไม่ได้เหมือนกันนะพี่ฝน
งั้นเราก็เก็บใส่ถังขยะไปด้วยก็แล้วกัน
ใช่ อันไหนที่เก็บใส่ถังขยะได้พี่เอกก็เก็บใส่ถังขยะไปเลย คุณได้รับเงิน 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 หนึ่งพัน บาท
อืมแบบนี้พี่ฝนไปทำมั่งดีกว่า
ดีจังเลย
นั้นพวกเธอทำอะไรอยู่ทำประโยชน์ให้กับสังคมล่ะจ๊ะ
คือว่าผมกำลังหาเงินโดยการเก็บขยะอยู่นะครับ
จริงเหรองั้นฉันตัดสินใจด้วยได้หรือเปล่า
ตัดสินใจอะไรครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วเก็บขยะช่วยเหลือสังคมพี่สาวคนสวยเดินข้ามถนนระวังด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ เดินข้ามถนนระวังด้วยนะครับ
แต่ว่าระบบระบบเก็บขยะแบบนี้มันเกิดขึ้นเฉพาะเฉพาะเธอหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ฝนลองเก็บดูแล้วก็ไม่ได้เหมือนกัน
น่าเสียดายจังนะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันวิ่งข้ามถนนต่อดีกว่าบ๊ายบาย
ก็ดีเหมือนกันนะครับ เผื่อจะมีระบบวิ่งข้ามถนนแล้วได้ตังค์
อ๋อจริงด้วยเพราะฉะนั้นแต่ฉันวิ่งก่อนนะโชคดี
หรือว่าเพราะว่าพี่เอกเก็บขยะให้เมืองเป็นประจำเลย ก็เลยได้รับระบบนี้มา
ก็ดีเหมือนกัน
นี่นี่หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนอย่างนั้นเหรอ
เจอแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่
ว้าว
เก็บให้หมดเลย
ทำไมวันนี้ขยะเยอะ
ก็มีนะบางวันก็มีแต่ว่าบางวันเขาก็ทิ้งลงในถังขยะ
วันนี้ขยะเยอะเกินไป
ต้องบอกท่านผอ.แล้วนะ ว่ามีขยะอยู่เยอะเกินไป
ใช่มีขยะแบบนี้ไม่ดีต้องทิ้งลงถังขยะเข้าใจหรือเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้ว เก็บเก็บเก็บดีกว่า แต่วันนี้เพจต้องเก็บให้หมดเลย
ดีดีเหมือนกัน
เอาละ เก็บขยะรีไซเคิล แล้วก็นำไปใส่ไว้ที่รถ
เก็บไปให้หมดเลย
คุณได้รับเงินคุณได้รับเงิน คุณได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท ตอนนี้ได้รับเงินเยอะแล้วพี่ฝน
ก็ดีนะ
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่พอนะ
ทำไมอ่ะ
พี่จะต้องเก็บไปเรื่อยๆ ไปตามร้านดีกว่า
เก็บไปเยอะขนาดไหนอ่ะ
ก็ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ละ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ โอ้โห
ที่หน้าร้านคุณลุงก็เยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวบอกคุณลุงก่อน
ทาโกยากิครับผม
ได้ครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเก็บขยะที่หน้าร้านคุณลุงก่อนนะครับ
โอ้ดีมากเลยนะครับ คือว่าเมื่อกี้เนี่ยนะ มีคนหนึ่งเนี่ยเขาทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางด้วย ผมก็บอกเขาไปแล้ว แต่แบบว่าเขาเขาไปแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเก็บให้เองนะครับคุณลุง
ขอบใจมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ๋อขอบคุณฉันทำไมอ่ะ
ดีใจจังได้เก็บขยะแล้ว
อาทาโกยากิเดี๋ยวฉันจะให้นายหนึ่งกล่องก็แล้วกันนะขอบใจมาก
ขอบคุณนะครับ คุณได้รับเงิน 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 ห้าพัน บาท
ว้าวดีจังเลย
โอ้ ตอนนี้พี่เอกมีตังค์เท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
แบบนี้ดีชะมัดเลย
น่าจะพอซื้อบ้านได้แล้วละมั้ง
ฮะอะไรนะ
พี่เอกจะไปซื้อบ้านวันฮาโลวีน
ซื้อบ้านมันฮาโลวีนเหรอ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ ไปที่บริษัทนั้นกันพี่ฝน
บริษัทขายบ้านเอาได้เลย
ใช่แล้ว แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ ก่อนจะแวะบริษัทขายบ้าน แวะไปร้านสุดท้ายก่อนดีกว่า
ร้านไหนอ่ะ
ร้านแคทคาเฟ่ ปกติตรงนี้มักจะมีขยะหล่นอยู่ นี่ไง
โอ้โหวันนี้ทำไมขยะเต็มบ้านเมืองไปหมดเลย
ขี่มาดีๆ เร็วเข้าสองคนนั้นทำอะไรกันอยู่เนี่ย
<laughs> ไปไม่ได้
ติดเฉย
อ่ารถรถล้อหลุด
ล้อหลุดได้ยังไงอ่ะ
รถโซ่หลุด
พี่ฝนต้องขี่ออกมาทางนี้ดิไปขี่ชนกำแพงกันทำไมอ่ะ
รถมันโซ่หลุดไง
บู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 
ใช่ไหมโบ
ฉันว่าเราเดินไปก็ได้นะขี่จักรยานแล้วมันแปลกๆอะ
พวกเธอจะไปไหนกันเนี่ย
ไปเก็บขยะในเมืองครับ
เอาโชคดีนะเดี๋ยวฉันช่วยเก็บขยะตามทางด้วยจ้ะ
โอ้ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมเก็บเองครับ เอาละรีบเก็บก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าระบบนี้จะหายไปหรือเปล่า
ถ้าหายไปแล้วก็ทำไงอ่ะ
ก็ ก็อดกันพอดี แต่ไม่เป็นไรหรอก พี่เอกจะเก็บต่อ เพียบเลยตรงนี้
เก็บขยะไปให้หมดเลย
มีเป็นสิบชิ้นเลยพี่ฝน
ทีนี้ตังพอหรือยัง
ก็น่าจะใกล้เคียงแล้วนะ คุณได้รับเงิน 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 คุณได้รับเงินสด สองหมื่น บาท
ตังพอไหม
รวมๆแล้วน่าจะมีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวขอเช็คยอดในบัญชีธนาคารก่อน
โอ้โหโอนเข้าโอนเข้าธนาคาร <laughs> ชีวิตจริงไม่มี
ดีจังเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ ฉันจะไปเก็บให้หมดทั้งเมืองเลย ไม่ใช่เก็บแต่บ้านเราอะ ยอดเงินคงเหลือจากห้าบาทเป็นห้าหมื่นแล้ว
โอ้โหดีจังเลย
ดีจังเลย แบบนี้ต้องซื้อบ้านได้แน่
แล้วตังหายไปไหนหมดเหลือห้าบาท
ตั้งเหลือห้าบาท เอาไปใช้ซื้อของเยอะไปหน่อยช่วงนี้
ใช้ตังเปลืองไม่ดี
ก็ไม่ได้ใช้ตังค์เปลืองนะ แต่พอดีพี่เอกมีอยู่ห้าร้อย แล้วตอนนี้ใช้ไปเหลือห้าบาท ถึงร้านแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือผมอยากได้บ้านฮาโลวีนนะครับ หรืออุปกรณ์จัดบ้านก็ได้ มีอยู่เท่านี้ซื้อได้ไหมครับ
บ้านฮาโลวีนช่วงนี้ขายไปหมดแล้วครับเหลือแต่อุปกรณ์
งั้นขอเป็นอุปกรณ์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปกองไว้ที่บ้าน เดี๋ยวผมไปจัดการเองครับ
เอาได้เลยนะครับผมช่วงนี้ราคาบ้านฮาโลวีนค่อนข้างดีแล้วก็อุปกรณ์แพงสักนิดหน่อยเอ่อราคาเท่านี้ก็จะได้ไม่เยอะนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อยได้มาแล้ว
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะได้อะไรมาบ้างเนี่ย
บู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 
ก็บอกว่าราคาแพงเหรอ
เขาบอกว่าราคาแพงเลยเหรอ
คราวหน้าเราอันนี้เองก็ได้มั้งเราก็ปลูกต้นพัมกินเองก็ได้นะ
ปลูกทันที่ไหนครั้งที่แล้วพี่ฝนก็ปลูกไม่ทัน
เอาจริงเหรอ
นั่นไงเข้ามาส่งให้แล้ว
เขามาจัดบ้านนี้ด้วยเหรอ
เอาไหนบอกว่าไม่จัดให้ไง
ไหนอ่ะ
เอาเขาก็แปะจัดให้เรียบร้อยแล้วไง
นี่ไงโอ้โห สวยจังเลย
เดี๋ยวก่อนนะ อุป
สวยมาก
อุปกรณ์หลักของพี่เอกยังไม่มา
มีพัมกินมาแล้ว
ไม่ใช่อุปกรณ์หลักของพี่เอกไม่ใช่พัมกินแต่ว่า นี่ไงเจอแล้ว
อะไร
นี่เลยอุปกรณ์หลักของพี่เอก
นั่นคืออะไร
นี่คืออุปกรณ์
นั่นคุณโครงกระดูก
คุณโครงกระดูก
โอ้ ดีจังเลยประกอบแล้วก็สวยดี
นี่จังเลยนะวันนี้ได้ทำความดีแถมมีเงินซื้อบ้านใหม่ด้วย